โอ้ย
โอ้ ขาเป็นขาได้ล่ะ โอ้เนี่ยให้เขาเอาไปแล้วดอกหนึ่ง
อันนี้เหลือ
ปาด ผึ่งนกยูง
สวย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 
โอ้โห สองตัวเนี่ย
โอ้ เก็บมองไม่เห็น
เห็ดออกได้หลายมือแล้วครับอาจจะไม่ค่อยเป็นมูเนาะ โอ้ยพี่น้อง จุ่มกันเลยครับ ผึ่งซาด
กำลังตูมเลยพี่น้อง
อู้หวานเลยครับถ้าดอกตุ่มๆแบบนี้
นี่อันนี้คืองามแท้
โอ้โห ดอกนี้
ป๊าด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะแม่นางน็อตค่ะ
ให้พี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะ
โอ้ดอกแรก
เหลือง หมายกับเขาบังเฮอเพื่อเทียบสถิตจังหวัดชัยภูมิคือเก่านั่นแหละครับบอกได้แค่นั้นเนาะ
ช่วงนี้เป็นเห็ดผึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ผึ้งเหลือง ไป มื่อนี้ โชคดีเนาะพี่น้องมีคนมาถือกล่องให้เนาะไป
ไป
หลายๆมุม อ๋อเหมือนครับเดี๋ยวเบาใส่ถุงมืออยู่
เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง
แซ่บกว่าเห็ดผึ้งนกยูง
แซ่บปะติโอ้นั่นดิ โอ้ดอกนี่สวย
แซ่บกว่าเห็ดผึ้งนกยูงอยู่ ผึ้งนกยูงดอกแซ่บแต่ขาบ่แซ่บ อันนี้อาจจะแซ่บทั้งขาทั้งดอก บางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับ ดอกบักใหญ่เลย ผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งตองครับ โอ้เห็ดผึ้งชนิดนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องรสชาตินะ แซ่บคือกัน บ่เป็นหมู่
โถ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 งามแท้
ดอกนี้งามเนาะ
โอ้โห
เก็บเหยียบ
ให้สัมผัสเป็นตากล้องนะตากล้องก็อยากเก็บเห็ดนี่นี่ อ่ะ นั่นนั่น
เริ่มหมานแล้วครับไก่พ่อยแกงแล้วไป เรื่อยๆ เห็ดผึ้งเขาน้อยครับ อันนี้เห็ดผึ้งขมนี่ ออกปนเขา
เป็นลูกเลี้ยงเขากัน
เห็ดผึ้งขมโคกนี่สิบ่แซ่บปานนั้น เห็ดผึ้งโคกเห็ดผึ้งขมอยู่คาเด้อพี่น้อง
อยู่ขวา ป๊าด
นี่จุ่มกันเลย
ป๊าดอันนี้น้อยไหม
บังบ่ น้อยก็เอาโลด แซ่บคือเก่าโอ้ยนี่เนา มันด้าน ยังงามเลยซ้ำนี่พี่น้อง บ่ค่อยเห็นเห็ดนกยูงเลยเนาะช่วงนี้ พอแต่เห็ดผึ้งเหลืองครับ
งามพี่น้อง ดูนี่เขากำลังตะมุตะมิ ตากล้องไม่มีมีด เอ้า
ของบอกงามเลย
เป็นหมู่บ่ห
มันออกเป็นหมู่แต่มันออกใหญ่
พี่น้อง
เพราะว่า มันบ่แม่นมันออกมือแรกนะ มันออกหลายมือแล้วมันก็เลยหมู่บ่จุ่มกันเนาะมันออกใหญ่ๆนะพี่น้อง หมู่เดียวกันล่ะแต่มันออกห่างกันแต่ละดอก เบิ่งสองดอกนี้ ว้ายพี่น้องเลย
นี่
เนี่ยอะไรพวกนี้ด้านแล้ว ที่บ้าว่าด้านนี่คือว่ามันบ่ใหญ่นะพี่น้อง อู้มาแล้วดิฮะว้า อู้เพียครับ อู้ดอกงามๆเลยเนาะ
ซ้ำนี่แม่เนาะ
อู้นี่ดิแม่นบ่แม่นบ่นี่
โอ้เสลือดเฮ็ด เก็บมันเหยียบ เห็ดผึ้งนกยูงไม่ค่อยได้เลยพี่น้อง
แม่น ผึ้งนกยูง
สงสัยมันขายาวหัวแดงๆเขาเก็บไปก่อนแล้ว
แม่นมันเห็นง่าย อันนี้มันเห็นยากดินี่ถ้ามุก
สีมันคือใบไม้
ผู้มาไต่ก่อนนี่บ่เห็นแล้วครับ คนไต่ก็หลายเด้อพี่น้อง ลี่ดีขนาด แพ็คคู ก็บ่าวกี่บ่ดึงแห้งมันเป็นหยังนี่พี่น้องหัวมันหลุด อุ้ยขาหักเลย
สามตัวน่ะบ่าวเปิดอีก
เอ้า <laughs> จุ่มกันเลยอ่ะ
83
นี่ตรงนี้ จงไว้ไม่ได้ดอก
โอ้โหดอกนี่ไหม
อู้ งามอยู่เด้ล่ะ
บ่มีหมู
มันเหลือหมู่เขาเจ้าเพิ่น เป็นเขาครับ มาพอของแซ่บอีกแล้วพอของแซ่บอีกแล้ว เดี๋ยวเปิดเทคให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้โห
งามงาม งามคักงามเนี่ยดอกกำลังพอกินเลยครับ
โอ้โอ้เพียกบางขอโทษด้วยพี่น้องเพียกมันดีด
งามอีหลี
โอ้โห เห็ดผึ้งเหลือง
ป๊าดดอกนี่ไหม ใหญ่แท้
เดินจนหอบเลยพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งชาติ ถัดไป โอ้อันนี้มันเป็นเห็ดผึ้งแย่พี่น้องเห็ดผึ้งขม อันนี้จะไม่เก็บด้วยพี่น้องเด้อขมมาก มันไม่อร่อยขึ้นเห็ดขมยูคาด้วยพี่น้องขมปิดต้มยังไงก็ไม่จืด บ่าวดอนไปทางไหนเนาะ นี่เจออีกแล้วหนึ่งดอก โอ้ ขายาวริ้วเลยนี่ โอ้ เดินแยกกันทำไมตากล้องเจอแต่เห็ดละพี่น้องเด้อ เอา ขออภัยในความไม่ได้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อ ปึ๊บ นี่อีกสองดอก เนี่ย เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ เห็ดผึ้งชาติป๊าด กำลังหัวกระสุนเลยนี่ อึ๊บ เดี๋ยวไปให้บ่าวดอนตัดขาก่อน เอาตัดขา
ดอกนี้แห้งใหญ่ครับ
โอ้ เอาขอได้5 ดอก
ผึ้งสาด ผึ้งสาดออกที่หลังเขา กว่าโอ้โหพี่น้องมึงดอกนี้
โอ้
ใหญ่คักไง
ถ้าแม่มันดอกใหญ่นี่มันเต็มกระตาแล้วเด้พี่น้อง
แม่น
อู้ งามงามอู้
คันดอกรุ่นนี้เนาะ
เน่าบ่
บ่ เน่าดอกกำลัง
อู้ดอกแบบนี้แม่เนาะ
แกงแซ่บ
หาเพื่อนหาเพื่อน หาเพื่อนหาเพื่อน มีปะ
บ่เห็น
สงสัยเขาเอาไปแล้ว
แม่น พูดเดือดแบบนี้
ไหน นั่นนั่น อันดี
ใบแห้งมันดอกลิงออก
อันนี้รุ่น จิ๋ว
รุ่น
รุ่นมินิมอล
รุ่นนี้แหละแซ่บ
<laughs> เสียบไว้ก่อน มีบ่
ดอกเดียวก็ดีแล้ว เปลี่ยนแบบนี้ ดอกก็ดอกงามเด้
ไป ภารกิจหาเพื่อน เห็ดผึ้งออกเป็นหมู่เลยพี่น้อง
แต่อันนี้มันเหลือหมู
พาให้ดูบรรยากาศโคกเห็ดพี่น้องด้วย นี่ถือว่าเตียนจะหม่องนี่ ไม่ค่อยรกเท่าไหร่เพกไม่ค่อยสูง
ดอกนั้น
นั่น
สาม
นั่น นั่น สามสี่ไปละพี่น้อง ไหนไหนไหน
เอานั่นต้นก็ได้
เอา
เอาสองดอกนั่นต้นก็ได้
โอ้ ปาด ปาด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 
หมองลับเด้นี่
โม่หลาย <laughs> มองลับ
ถ้าเหลือเขาเอิ้นหมองลับเนี่ย
มันออกหมองเก่าจริงพี่น้อง เนี่ย
หมองมีชุดต้องหันเขากะว่าเอาเนาะ
ผึ้งชาติผึ้งชาติ
ดอก ดอกนี่บักจ้างสวยเลย ผู้สวงอ่ะ มาใช้ดอกเดียว สองเสย ดอกหนึ่ง ปึ๊บ อย่างงามเลยเนี่ย
วันนี้ตากล้องมาด้วยอาจจะเห็นภาพหลากหลายมุมเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกเทียที่ได้บ่กี่มุมดอกน้องเห็นแก้หกหกนี่ได้มุมเดียวเลยเหรอครับกล้องเขา ดีครับ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วนี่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 มาเด้อเถ่ามาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
โอ้ ตาดีแท้
อ๋อ เซียนเนาะ <laughs> นี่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 แพ็คคู่โอ้สาม
โอ้สองเลยสิ
สาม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 
เอาดอกไม้ก่อน เป็นหมู่เลยครับตรงนี้ ผึ้งชาติ นี่ค่ะหมู่ใดว่าท่านมีคนมาพอเนาะพี่น้องเฮามาพอคนแรกมันจะเป็นหมู่ใหญ่
นี่สามแล้วเอาหมูนี่
พวก
สามแล้วสามแล้ว สี่ห้า
เดี๋ยว
เอาห้าแล้วด้วยบัดนี้
อู้มันค่าอหย่างล่ะ
ใจเย็นใจเย็นบ่หัก อึด หก
ว้าดอกนี่ โอ้ งามดี
หมดยัง
เบิดแล้ว โทษโทษโทษดอก อ่อน
อู้ต่อจากหมูนี่แหละพี่น้อง ถึงจะเห็น
ต่อกันมา เอาแล้วล่ะดอกนี้แง่มาเห็น
เมื่อกี้หกแล้วเนาะมันตั้งกระตาเหยียบทับเห็ดตัว
โอ้
โอ้ย อ่ะอันนี้ดอกที่เจ็ด
ขาอ้วนๆตันๆเลย
ตั้งกระตาเหยียบทับดอกเห็ดโอ้ยนอ
ก็คือใบไม้พูดเนาะพี่น้อง เบิ่งหลีดีครับ ถ้าบอกแบบนี้นี่แม่นบ่ยังมองนี่
ร้อยขยำไปแล้วพี่
เมียนให้เขายำหาแล้ว คู่สวรรค์เนาะ
หอมไหม
หอมอยู่ กลางเดินเลย โอ้โห ดอกไงเนาะทางนี้ ป๊อดขาอีพอยแม่เอ๋
เปิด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 ให้พี่ให้น้องดูดิ ใบพริก อู้
ของเลี้ยงอ้อยอ่ะเนาะ
อะไรเงี้ย เฮ้ย
ดอกหนึ่ง นี่ล่ะ
นี่ล่ะ อันนี้ดอกจิ๋ว
กำลังเลย กำลังเริ่ม เดี๋ยวดึงขึ้นมาก็ได้เนาะมันหก
เปิด
มา เห็ดอหย่างมางามกับงามเนี่ย
นู่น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  ปาด
เอา ดอกนี่ไง
สวยงามพระรามเก้า
โอ้ โหเบิ่งท้อง
ยังอ้อยเลยเนาะ
มาเบิ่งหยังมาเบิ่งหยังแม่น้องน็อต
อุ้ยป๊าด
คักคักคัก
โอ้ย
อู้ ขาเป็นขาได้ล่ะ อู้เนี่ยห้อยเขาเอาไปแล้วดอกหนึ่ง
อันนี้เหลือ
ป๊าด ผึ่งนกยูง
สวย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 
โอ้โห
เอ้า
ได้เบิ่น
ได้บ่ได้ก็ขอบายก่อนละ ดอกใหญ่แท้
กินได้อยู่หรือมั้งเนาะกินได้อยู่แข็งอยู่
ได้อยู่ดอก
มึงดอก
นู่นน่ะเก็บซ้ำหน้า
เน็บหูก็ได้ดินี่
มีเพื่อนก่อน มีเพื่อนไหม ออกป่าแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
หิวข้าว
สรุปผลงานเนาะ หัวตาไงได้นี่ ถ้าเป็นกระตา หน่วยออกมาหวาน
เต็ม
เต็มเรียบร้อย มันกะจะเป็นเห็ดผึ้งทั้งเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเห็ดอย่างอื่นเลยเป็นเห็ดตระกูลเห็ดผึ้งทั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่ามันมีหลายชื่อเห็ดผึ้งชาติเห็ดผึ้งข้าวเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งนกยูงเนาะที่เฮาได้มื้อนี้กะอู้สุดยอดครับดอกกะงามๆอ่ะกะสิเอาไว้ประมาณนี้แล้วเนาะครับ จังใดกะขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
ไป
หนัก ตึงเลยพี่น้องหนักอีดี